ต่อไปนี้นะคะ
และวันนี้นะครับเราก็ยังมีพี่น้องหลาย ๆ ท่านนะครับข้าราชการนะครับมาร่วมกันมากมายนะครับข้างหน้าของเรานี้เป็นใครครับ
เป็น กระทรวงแรงงานค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มข้าราชการแรงงานหน่อยครับนี่นะครับมากันเต็มเวทีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็มากันตั้งแต่กระทรวงเกษตรกรนะครับแล้วก็วันนี้ตอนนี้นะครับกระทรวงแรงงานนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะมีใครขึ้นมาปราศัยกับเราครับ
ใช่ค่ะ เป็นคณะนักศึกษาวปอ 4212 กลุ่มหนึ่งค่ะพร้อมกับเครือข่ายกระทรวงแรงงานนำโดยคุณจุฑาธวัช อินทรสุขศรีอดีตปลัดกระทรวงแรงงานค่ะ
ขอเสียงนกหวีดและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหน่อยครับ
เอาละครับมาแล้วครับเครือข่ายกระทรวงแรงงาน เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย กระทรวงแรงงาน ไอ้เหลือไหม จะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย คือพร้อมด้วยฮะวปอ รุ่น 4212 วปอ 4212 มาพร้อมกับข้าราชการในเครือข่ายกระทรวงแรงงาน ท่านจุฑาธวัชครับก่อนจะพูดอะไรนะ
ฮะ
ผมจะมองกล้องก่อนครับ เหลิมดูไหมเหลิม เชิญครับท่าน
จำหน้าไว้เหลิม เวลาน้อย นะขอรีบพูดนิดหน่อยแต่ตอนนี้ฟังแถลงการของกลุ่มศิษย์เก่าวปอและกลุ่มปฏิรูปประเทศรวมทั้งกลุ่ม ข้าราชการกระทรวงแรงงานครับ พี่น้อง มวลมหาประชาชนที่รักทั้งหลาย โดยสถานการณ์เป็นที่ปรากฏชัดแล้วว่า ต้นเหตุ ของการที่รัฐบาลนั้นพยายามที่จะออกกฎหมายล้างผิด นะคนชั่ว นะไอ้คนโกง มุ่งที่จะออกรัฐธรรมนูญเพื่อจะริดรอนอำนาจประชาชน ทำลายระบบนิติรัฐ นิติธรรม นะไม่ยอมรับอำนาจศาล เอื้อประโยชน์ให้ตัวเองแล้วก็พวกพ้องด้วย ครับเพราะฉะนั้นคณะศิษย์เก่าวปร4212 กลุ่มหนึ่ง นะครับเราก็ร่วมกันคิดจะปฏิรูปรวมทั้งมีเครือข่ายของเราซึ่งเป็นข้าราชการกระทรวงแรงงาน ต้องติดตามสถานการณ์นะครับว่าทางตรงทางอ้อมนั้นมวลมหาประชาชนทั้งหลายนั้นถูกกดขี่ข่มเหงถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอดเวลา ด้วยความเห็นใจของพวกเรา และครั้งนี้เราจำเป็นต้องล้มเลิกระบอบทักษิณระบอบชั่ว ระบอบทุนนิยมสามัญให้พ้นจากประเทศไทย ไม่งั้น พวกเรา นะชาวมวลมหาประชาชนไทยทั้งหลาย ก็จะพบกับความล้มเหลวเป็นหนี้อย่างนี้ไม่พ้นประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ล้มเหลวเรียกว่าระบบ failed state ผม ว่าผมพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่ารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศด้วยซ้ำ คนไทยทั้งประเทศ คนไทยทั้งประเทศ ต้องก้มหน้ารับกรรมในการกระทำของมันไปตลอดชั่วชีวิตชั่วลูกชั่วหลาน รับไม่ได้ พวกเราเองก็จำเป็นต้องต่อสู้ร่วมกับมวลมหาประชาชนผมก็เวียนเข้าเวียนออกอยู่แถวนี้แล้วครับมาตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เราจะต้องดำเนินการต่อไปจนกว่าเราประสบชัยชนะ ขอฝาก แสดงจุดยืน ร่วมกับมวลมหาประชาชน รัฐบาล ให้มันลาออกไปให้พ้นหน้าพ้นตา จัดปฏิรูปประเทศสมัย ให้มีธรรมาภิบาล นะและจะต้องทำให้ได้ก่อนเลือกตั้ง ถึงทำไม่ได้กูก็จะทำละวะ มันน่าคิด นะว่าทำไมมันน่าคิดเหลือเกินว่าทำไมเนี่ย มันถึงจะต้องให้ไม่จบไม่เลิกไม่ลาออกสักทีมันน่าคิดนะใครได้ประโยชน์อะไรต้องตามดูใครควรจะลาออกแล้วทำให้ลามันน่าดอน ไอ้รัฐบาลนี้เนี่ยนะ กับข้าราชการที่ไปเอาใจมัน ถูกให้มันหลอกใช้ นะแล้วตัวเองผลที่สุดถูกถีบหัวส่ง ไม่ต้องปรากฏตัวน้องๆไม่ต้องปรากฏตัวเดี๋ยวไอ้เหลิมมันให้คนมาดู นะ ไม่ต้อง เดี๋ยวไอ้เหลิมให้คนมาดูแล้วเดี๋ยวจะลำบากลำบนพวกพี่จัดการเอง ผมจะบอกให้ว่า ข้าราชการที่ถูกมันหลอกใช้นั้นสักวันหนึ่ง จะเข้าตำรา พรหมลิขิตขีดเขี่ยให้เหี้ยเดิน เหี้ยก็เพลินเดินหลงไม่สงสัย หมายความว่าอะไร หมายความว่าให้คุณทำเรื่องนี้ให้ผมนะคุณโกงเรื่องนี้ให้ผมนะแล้วเดี๋ยวผมตั้งคุณเป็นใหญ่ เหี้ยก็เพลินเดินหลงไม่สงสัย พอถึงวันดีคืนดีถูกร้องเรียนมานะครับ ไอ้รัฐบาลบอกกูถีบหัวมึงส่งกูไม่รู้ เหี้ยกับเหี้ยโทษกันก็บรรลัย เหี้ยหนึ่งตายเหี้ยหนึ่งอยู่คู่โลกา ไอ้คนที่ตายคือไอ้ข้าราชการที่หลงระเริงไปเอาใจพวกมันนั่นแหละครับ ติดคุก นะครับ ผม จะเรียนให้ทราบว่า วันนี้มีหมู่พวกขึ้นมามากมายทีเดียวนะครับ มีผมมีท่านจันทราบูรณฤกษ์เนี่ยอดีตเป็นเลขาธิการสำนักงานกำกับส่งเสริมธุรกิจประกันภัย พลเอกเกรียงไกรกำแหงฤทธิรงค์และอดีตรองผู้บัญชาการศูนย์นะครับมีป๋าบุญมีนะครับคุณบุญมีจันทวงศ์ นะครับอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านเชนวิพัฒน์บวรพงศ์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง คุณธวัชชัยปิยรัตน์เนี่ย อดีตเอกอัครราชทูตประเทศอิรัก ท่าน มนัส คำภักดีรองอธิบดีกรมศุลกากร ท่านชุตาพรลำภาษาละนะครับเป็นอดีตรองเลขาส่งเสริมการลงทุน นะครับและ คนนี้ระดับสูงเลยเป็นด็อกเตอร์ครับพลเอกมาด็อกเตอร์มารุตปโชตสิงห์ อดีตรองผู้บัญชาการ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ พลเอกพัฒนชัยนาวีเสถียร นะครับอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจออ๋ออยู่นี่ครับนี่เครื่องขึ้นมาด่าบ่อยแล้ว มีลูกพี่ผม นะครับท่านประเจิดสุขแก้วอดีตผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาค นะครับ มาคุณหมอนี่หมอฟันเลยนะคุณหมอรสลินมัสยวนิชนะครับมีเครือข่ายคุณหมอรสลินมาป่ะเนี่ย นะครับ ท่านอาจารย์เจริญศักดิ์โลดฤทธิพิเชษฐ์นะครับเป็นเครือข่ายกรมส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์นะและเครือข่ายกระทรวงแรงงานท่านเจตนามีเพียร ครับครับ นี่ปลัดรองปลัดกระทรวงแรงงานเก่า นะครับแถมตอนนี้ยังเป็นองครักษ์พิทักษ์ท่านกำนันอีกด้วยนะ ยังมีอีกครับพลโทนครศรีเพชรพันธ์อดีตที่ปรึกษากกต.นะครับอยู่นี่ครับถ้าแหมแอบลุ่นๆอยู่เรื่อยอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็มี ท่าน พลตำรวจโทอุกฤษประชิมสวัสดิ์ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ยอมขึ้นมาเพราะว่าเป็นตำรวจดีกลัวเขาขว้างเอานึกว่าตำรวจเก้ พลเอกอภิชาติเทียบสอนชัยอันนี้อดีตราชองครักษ์ใหญ่นะครับโน่นอยู่ข้างหลังนะครับพวกนี้กลัวฮะกลัว พลอากาศเอกถวัลย์มหาไทยล้วนแต่พลเอกพลอากาศเอกพลโทนั่นแล้วพลเอกพรศิลป์พงษ์สุวรรณ <coughs> อดีตท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบภายในกระทรวงกลาโหม ไอ้ปลัดกระทรวงกลาโหมว่าไงวะ ก็มีพลเอกเอกชัยจันทร์ศรี นะครับ มีท่าน วิบูลย์รัตนเวชอดีตรองปลัดกระทรวงแรงงาน มี คุณพดุงศักดิ์ท่านพดุงศักดิ์อยู่ไหนไม่รู้นี่ คนนี้เป็นอธิบดีอดีตอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ท่านพิชัย นะครับท่านพิชัยนี่เป็นอดีตอธิบดีกรมการจัดหางาน มีท่านรองโชคชัยศรีถ้อยคนอยู่ไหนรองอธิบดี ไอ้นี่คนพัทลุง คนเมืองรุง อ๋อมีท่านพงษ์ไพโรจน์รัชตาทรัพย์ด้วยนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน เจ้าของพงเพชร <laughs> นอกจากนี้แล้วไหนข้าวกล่อง นะฮะพี่กบนี่นะครับท่านเอาข้าวกล่องมาแจก อีกคนหนึ่งนี่สีผมเก่าเหมือนกันท่านพรชัยอยู่ประยงอดีตรองปลัดกระทรวงแรงงาน คนนี้รองอธิบดีนะครับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงครับท่านส่งศรีรองปลัดกระทรวงตำแหน่งสุดท้าย อ้าวมีท่านรองปลัดอีกคนนะครับไอ้เต่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่แล้วครับพูดเล่นน้องชายผม ขอเล่าให้ฟังอีกครั้งก่อนที่จะจบ รัฐบาลนี้ เปรียบเหมือนผู้ปกครองประชาชน ดูแลประชาชน คนที่ดูแลที่ดีต้องมีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือให้ความกรุณาให้ความดูแลให้ความรักให้ความดูแล ไม่มีเลย รัฐบาลนี้ไม่มี เขาเรียกว่า มีพรหมวินาศสี่ พรหมวินาศสี่ของไอ้รัฐบาลนี้ บ้าอำนาจ ช่อราชบังหลวง หลอกลวงลูกน้อง ยกย่องคนเลว นี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าเขามีพรหมวิหารสี่ไอ้รัฐบาลนี้มันมีพรหมวินาศสี่ น้องๆทั้งหลายที่ยังอยู่ในราชการยังเกรงใจอยู่ค่ำมืดดึกดื่นไอ้เหลือมองไม่เห็น ข้าราชการทุกกระทรวง ทบวงกรม ออกมาเถอะครับ ออกมาเพื่อสร้างชาติซ่อมแซมประเทศไทยใหม่ ให้อยู่ในระบบคุณธรรมที่ดี จะได้ไม่ต้องเจอไอ้พรหมวินาศสี่อย่างที่เห็น ผมรู้ว่าเพื่อนๆที่เป็นทหาร นั่งอยู่นี่หลายคนฝากด้วยครับที่เป็นทหารฝากคุ้มครองประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับตอนนี้ยังมีลืมแนะนำอีกคนนะครับคนนี้คนสำคัญครับเครือข่ายของผมเอง อยู่ปตท.กับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่มาในวันนี้ขอเตือนอย่างเดียวมาเถอะครับเพื่อสร้างประเทศใหม่ทำประเทศเราให้สวยงามทำประเทศให้มีความยุติธรรมให้ได้รับความเป็นธรรมกฎหมายยังมีผมจะหาทางให้บรรดาน้องข้าราชการไม่ถูกมันกดขี่อีก รัฐบาลใหม่ไม่มีวันจะได้กดขี่ นะครับรัฐบาลใหม่จะดูแลข้าราชการให้ดีและจะหาทางให้ตั้งสหภาพเพื่อต่อรองกับไอ้คนเลวเนี่ย ต่อไป เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยพวกบอกว่าต่อไปประชาชนจะต้องเป็นคนกดขี่รัฐบาล ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณครับท่านจุฑาธวัช อินทรสุขศรีนะครับ และ
ไอ้เหลิม
วปอ.รุ่น 4212 แล้วกลุ่มปฏิรูป มีคนกระซิบบอกผมข้างหลังว่า นอกจากชวนเครือข่ายกระทรวงแรงงานข้าราชการออกมาเยอะ แล้ว เหลิมดูอยู่ใช่ปะ
<laughs> ไม่ผู้ใหญ่ ต้องบอกว่าทีมไม่เหลิมเนี่ยนะฮะ เตรียมช้อนไว้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
กลัวมันชักแล้วงัดปากไม่กัดลิ้นขาด
<laughs> และ มาเด็ดขาดจริงๆรุ่นนี้ และนอกจากนั้นนะครับ รุ่น 4212 นี้มีคนกระซิบบอกผมนะครับว่าวปอ 4212 เนี่ย ประธานรุ่น คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ดูเนย อยู่ลำบากแล้วมึงอะ
นี่ขออีกนิดครับยังมีไอ้รัฐมนตรีช่วยอีกคน
ใครนะ
ชื่อยันยง
<laughs> สุดยอดจริงๆ <laughs> และพี่น้องที่เคารพครับ ผมเนี่ยทำหน้าที่พิธีกรในช่วงนี้เพราะว่าถนอมอ่อนเกตพลไปเดินกับลุงกำนัน ลุงกำนันและทุกคนถึงแล้วไอ้หนอมยังมาไม่ถึงครับพี่น้อง คุณถนอมยังรถติดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับ รุ่น 4212 และพี่น้องที่มายังมีเงินบริจาคให้อีก 238,700 บาท และ ในโอกาสอันสำคัญนี้ขอที่นิดหนึ่งถอยหลังนิดนะครับ ผมจะขอเชิญคนมารับไม่ใช่ใครเลยนอกจากลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ โอ้โห วันนี้เสื้ออีกหนึ่งตัวนะฮะ เมื่อวานแดงสดวันนี้อีกแดงหนึ่งนะครับสรุปว่าเอามาทุกเฉดสีแดงเลย อบอุ่นมากนะครับวันนี้ ท่านลุงกำนันสุเทพของเรานะครับ เพราะว่าทั้งเครือข่ายข้าราชการกระทรวงแรงงานและทั้งครับ ในนามกระทรวงแรงงานอีก 250,000 บาท โอ้โห โอ้โห ครับเชิญครับท่านกำนัน <laughs> มีจดหมายน้อยถึงกำนันด้วยอ่ะ กำนันเราก็แกะทันทีเลยนะ จดหมายน้อยนะครับวันนี้คณะนี้มานี่เรียกได้ว่า หนักแน่นนะครับคลึกครื้นแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดนะครับสั่นสะเทือนมากเหลือเกินนะครับวันนี้ฮะ เพราะว่าเครือข่ายกระทรวงแรงงานมาในเรื่องใหญ่มากนะครับ หลังจากนี้กลับไป ครับ ท่านกำนันเชิญนะ
พี่น้องที่เคารพครับ มีหนังสือ จากข้าราชการกระทรวงแรงงาน เรียนกำนันสุเทพ ด้วยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน สั่งปลัด ทำพิธีเปิดกระทรวงแรงงานในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 โดยให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าทำงานตามปกติ จากข้าราชการกระทรวงแรงงาน ฉบับที่ 2 เรียนท่านกำนันที่เคารพ เรื่องแนวคิดการปฏิรูปประเทศไทย 1. เรื่องทุจริตคอร์รัปชันประหารชีวิต 2. ลดอำนาจนักการเมือง ห้ามไม่ให้มีอำนาจในการสั่งย้ายข้าราชการทุกกระทรวง รวมทั้งทหารตำรวจ ให้นักการเมืองมีอำนาจ ในการบริหารและดูแลทุกสุขของประชาชนเท่านั้น 3. ให้สภาประชาชน เป็นสภาที่ถาวร ที่จะคอยดูแลและตรวจสอบคณะรัฐบาลอย่างเข้มข้น 4. แก้กฎระเบียบข้าราชการ ให้สามารถฟ้องเอาผิดกับผู้บริหารได้ ถ้าสามารถมีหลักฐานยืนยันต่อศาล ในกรณีทุจริต ฉ้อฉล หรือกดขี่ข้าราชการชั้นผู้น้อย และถ้าสามารถฟ้องได้สำเร็จ ต้องบำเหน็จความดีความชอบโดยเลื่อนขั้นขึ้นเงินเดือน 5. ก๊าซ น้ำมันเป็นสมบัติของประชาชนทั้งประเทศ ต้องเอากลับคืนมาให้ประชาชน ด้วยความเคารพอย่างสูง จากผู้ก่อการดีอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอบพระคุณครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องข้าราชการกระทรวงแรงงาน ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งปัจจุบันทุกท่าน ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งครับ อดีตรองปลัดกระทรวงแรงงาน อดีตผู้หลักผู้ใหญ่วปอรุ่น 42 ทุกท่าน กลุ่มปฏิรูปครับขอกราบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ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  การมาของท่านวันนี้เป็นกำลังใจสำหรับมวลมหาประชาชนเป็นอย่างยิ่งครับขอมวลมหาประชาชนปรบมือขอบคุณพี่น้องข้าราชการกระทรวงแรงงานครับ